สวัสดีครับ คลิปนี้ผมสิพาพี่น้องเดินทางถนนอุดรสกล ซื่อนี้คนท้องถิ่น คนพื้นที่ระหว่างอุดรคุ้นเคยกันดี หรืออีกซื่อเป็นทางการก็คือถนนนิตโย ซื่อเดิมๆ แท้ๆ ทางหลวงแผ่นดินสายอุดรธานี ธาตุนาเวง นครพนม ในสมัยที่จอมพล ป. พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี เปลี่ยนมาเป็นชื่อนิตโย ตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม 2493 เพื่อเป็นเกียรติแก่นายโสภณ นิตโย อดีตนายช่างกำกับแขวงการทางชุมแพ ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 22 นครพนม เริ่มจากบริเวณห้าแยกหอนาฬิกา ซึ่งเป็นถนนทหาร และก็ถนนอุดรดุษฎีในเขตเทศบาลนครอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี เส้นเดียวกับถนนโพธิ์ศรี ผ่านเทศบาลตำบลหนองบัว ในเขตอำเภอเมืองอุดรธานี ผ่านอำเภอหนองหาน เลยจากหนองหานก็จะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์บ้านเชียง ออกจากอุทยานประวัติศาสตร์บ้านเชียงก็เข้าสู่จังหวัดสกลนคร โดยเริ่มที่อำเภอสว่างแดนดิน ผ่านจากสว่างไปก็แม่นอำเภอพังโคน อำเภอพรรณานิคม อำเภอเมืองสกลนคร ออกจากสกลนครก็เข้าสู่ตำบลท่าแร่ อำเภอกุสุมาลย์ แล้วก็เข้าสู่จังหวัดนครพนม รวมทั้งหมดทั้งสิ้นระยะทางก็อยู่ที่ 240 กิโลเมตร ถนนสายดังกล่าวนี้เอง ได้มีเรื่องราวเกิดขึ้นในยุคขอมโบราณ ทุกๆ วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 ชาวขอมโบราณที่อยู่บริเวณพระธาตุโพนทอง สิมารวมตัวกันจุดบั้งไฟเพื่อบูชาพระธาตุเป็นประจำทุกปี และก็เชื่อว่าสิเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นรอบองค์พระธาตุ โดยสิมีลูกแก้วส่องประกาย วนเวียนไปรอบองค์พระธาตุ ซึ่งชาวบ้านถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านพากันนำบั้งไฟมาจูดบูชาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และก็ยังมีการจัดพิธีรำบวงสรวงพระธาตุโพนทองในช่วงของวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 คนแถวบ้านว่าเอาบุญเบิกบ้าน
เสียงปลงกองลั่นฆ้อง ระฆังเสพงันเสง ฮอดมื้อเดือน 7 เพ็ง เอิ้นว่าบุญเบิกบาน
ประวัติเรื่องราวขององค์พระธาตุโพนทอง พระธาตุโพนทองเป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์ครั้งสมัยขอมเรืองอำนาจ มีลักษณะเป็นรูปแปดเหลี่ยม ฐานกว้าง 8 เมตร ความสูงจากฐานถึงยอดสูง 10 เมตร ที่ปลายยอดนี่มีแก้วประดับด้วยสีขาว ส่องแสงเป็นประกายแวววาว เดิมเป็นที่บรรจุอัฐิพระอรหันต์ เป็นที่สักการะของชาวขอมในสมัยนั้น ถือว่าเป็นวัดที่สำคัญ เนื่องจากมีพระพุทธรูปที่โดดเด่นและก็สวยงามอยู่หลายองค์ มีตำนานเพิ่นบอกว่า ในสมัยพุทธกาลมีพระอรหันต์จำนวนแปดรูป เดินทางมุ่งหน้าไปกราบนมัสการอัฐิธาตุพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังภูกำพร้า หรือว่าพระธาตุพนม อยู่อำเภอพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม หลังจากเดินทางกลับมาก็ได้เกิดอาพาธหนัก ท่านรู้ว่าตนเองนี่สิมรณภาพ ก็เลยได้ปักกลดนั่งสมาธิ และก็ได้ดับขันธ์ปรินิพพาน ณ บริเวณที่ก่อตั้งพระธาตุโพนทองแห่งนี้ หลังจากที่พระอรหันต์ได้ดับขันธ์ปรินิพพาน ได้จัดพิธีฌาปนกิจนำอัฐิบรรจุเอาไว้ในพระธาตุ โดยคนสมัยก่อนเคารพและก็ศรัทธาในศาสนาพุทธเป็นอย่างมาก เจ้าเมืองแต่ละที่ก็ได้เดินทางมาร่วมทำบุญและก็ก่อสร้างองค์พระธาตุ เพื่อบรรจุอัฐิพระอรหันต์ที่ปรินิพพาน โดยได้นำพระพุทธรูปทองคำ เครื่องทองสำริด และก็ของมีค่าต่างๆ นำไปบรรจุไว้ในพระธาตุ โดยใช้เวลาก่อสร้างเพียง 7 มื้อ
ยอมือขึ้นใส่เกล้าจะขอเล่าสู่พี่น้อง องค์พระธาตุโพนทองของชาวเมืองอุดรธา